สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์หลังเขาของเราอีกครั้งครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องออมเงินหลักพัน ให้ได้เงินล้านกันครับ
และถ้าดิฉันบอกคุณว่า คุณสามารถมีเงินเกือบ หนึ่ง ล้านบาทได้ จากการออมทองเดือนละ หนึ่งพัน บาท ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบห้า ปี คุณจะเชื่อไหมคะ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมคะ
โอ้โห คุณฟังดูไม่น่าเป็นไปได้เลยนะครับ เพราะถ้าเราคิดแบบตรงไปตรงมาเลยนะ แค่ พัน บาท คูณกับ ร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปีอ่ะ มันเท่ากับแค่ แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง แล้วเงินส่วนต่างอีกหลายแสนที่เหลือมาจากไหนกันครับ มันมีสูตรลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีสูตรลับค่ะ คำตอบก็คือ พลังการทบต้นค่ะ วันนี้เราจะมาไขความลับนี้ ด้วยการเปรียบเทียบกลยุทธ์การออมทองสองแบบ แบบแรกคือ ถือยาว สิบห้า ปี กับแบบที่ สอง คือ ขายทุก หก เดือน แล้วซื้อใหม่ทันที
ช่วงที่ หนึ่ง การออมทองแบบถือยาว เริ่มจากแบบแรกก่อนเลยครับสำหรับใครที่ชอบความสบายใจไม่ต้องยุ่งยาก ถ้าคุณออมเดือนละ พัน บาทต่อเนื่อง สิบห้า ปี รวมเงินต้น แสนแปดหมื่น บาท แล้วถือทองคำยาวๆ ไม่เคยขายเลย เมื่อครบ สิบห้า ปี มูลค่าทองคำของคุณ จะกลายเป็นประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ
จริงค่ะ แม้จะมีกำไรอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาท แต่เมื่อเทียบกับระยะเวลา สิบห้า ปี ผลตอบแทนถือว่ายังไม่โดดเด่นนัก เพราะเป็นการเติบโตแบบเชิงเส้น หรือ linear growth ที่ขึ้นอยู่กับมูลค่าทองคำที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียว
ช่วงที่ สอง การออมทองแบบทบต้น และทำความเข้าใจตัวเลขที่ถูกต้อง
ทีนี้ลองมาดูแบบที่ สอง ค่ะ ถ้าคุณใช้กลยุทธ์ขายทุก หก เดือน แล้วนำเงินก้อนทั้งหมด เงินต้นบวกกำไร รวมกับเงินออมใหม่ ไปซื้อทองรอบถัดไปทันที และทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สิบห้า ปี
และนี่คือภาพที่เราเห็นจากกราฟนะครับ จะเห็นเลยว่ากลยุทธ์ถือยาวที่เส้นสีทองนั้น โตแบบค่อยๆ เป็นค่อย ๆ ไปครับ
ใช่ค่ะ แต่ดูที่เส้นสีส้มแดงสิคะ นั่นคือกลยุทธ์ขายแล้วทบต้น ที่มูลค่าพุ่งขึ้นในระยะยาว จนเกือบแตะหลักล้าน
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ความต่างกันแค่หลักการเล็กๆ จะส่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นี่แหละครับคือพลังของ compound interest หรือดอกเบี้ยทบต้น ที่ทำให้กำไรในแต่ละรอบ กลายเป็นเงินต้นใหม่ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อย
นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญแล้วก็หัวใจสำคัญที่ทำให้ความต่างกันระหว่างถือยาวที่ได้เพียงหลักแสน กับทบต้นทุก หก เดือนที่ขยับขึ้นเกือบแตะหลักล้าน เพราะเวลาและการทบต้นไม่เคยโกหกค่ะ
ตรงจุดนี้ผู้ฟังหลายคนคงคิดว่าผลลัพธ์มันจะต่างกันมากใช่ไหมครับ แต่จากตัวเลขที่เราคำนวณมาจริง ๆ แล้ว ถ้าสมมติให้ทองคำให้ผลตอบแทนคงที่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ตลอด สิบห้า ปี มูลค่าสุดท้ายของทั้งสองกลยุทธ์ จะเท่ากันที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่ บาทครับ
เอ้า แล้วที่บอกว่าได้เกือบหนึ่งล้านบาทตอนต้นรายการล่ะครับ
นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะให้ผู้ฟังได้เข้าใจอย่างถูกต้อง ตัวเลขเกือบ หนึ่ง ล้านบาทที่ถูกพูดถึงในท้องตลาด ไม่ได้มาจากอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยที่เราเห็นกันทั่วไป ถ้าคุณต้องการมีเงิน หนึ่ง ล้านบาทจากการออม หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เป็นเวลา สิบห้า ปี คุณจะต้องได้อัตราผลตอบแทนที่สูงมาก โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้าหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน หรือประมาณ ยี่สิบจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งเป็นอัตราที่ค่อนข้างท้าทายมาก เมื่อเทียบกับผลตอบแทนของตลาดทองคำในระยะยาวครับ
โอ้โห นี่คือความจริงที่ต้องยอมรับใช่ไหมคะ แสดงว่าถ้าเราใช้กลยุทธ์ทบต้น แต่ถ้าอัตราผลตอบแทนมันไม่ได้สูงขนาดนั้น สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายเงินล้านด้วยเงินออมเท่าเดิมได้ง่าย ๆ
ถูกต้องครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำคือพลังของการทบต้นที่แท้จริง มันคือการทำให้กำไรในแต่ละรอบ กลายเป็นเงินต้นใหม่ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญ แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่ได้ต่างกันในเชิงตัวเลขภายใต้ สมมุติฐานคงที่ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ราคาทองคำมีความผันผวน การใช้กลยุทธ์นี้จะช่วยให้คุณบริหารจัดการการลงทุนได้ดีขึ้น และมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่โดดเด่นกว่าในระยะยาวครับ
ช่วงที่ สาม บทสรุปและข้อคิด
สรุปก็คือ การออมทองแบบมีวินัยต่อเนื่อง บวกกับกลยุทธ์ทบต้นอย่างเข้าใจในพลังของมัน เข้ากับเส้นทางที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งได้จริงครับ
ความรู้ด้านการเงินไม่ซับซ้อนค่ะ เพียงแค่คุณเริ่มต้นเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ และให้เวลาเป็นตัวช่วย
อย่ารอให้เวลาผ่านไป มาเริ่มสร้างความมั่งคั่งด้วยตัวคุณเองตั้งแต่วันนี้ครับ
ขอบคุณที่อยู่กับเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ